สวัสดีครับ เครื่องลับดอกสว่านมาถึงแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น 3 ถึง 30 มิลนะครับ รับดอกสว่านได้ตั้งแต่ขนาด 3 มิลถึง 30 มิลนะครับ จะมี 2 ด้านนะครับ ฝั่งนี้นะครับจะเป็น ER 20นะครับ จะรับตั้งแต่ 3 มิลถึง 13 มิลนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งฝั่งด้านนี้จะรับตั้งแต่ 13 มิลถึง 30 มิล มีดเพชรอันเบิ่มเลยครับ อันใหญ่มากถึง 30 มิลนะครับ รับได้ตั้งแต่ขนาด 3 มิลถึง 30 มิลนะครับ เรามาดูคอเลตครับ คอเลตแถมมาเยอะมากนะครับ ER 40นะครับ ตั้งแต่ 13 มิลนะครับ 13 14 15 16 ไล่ตามตัวเลขไปถึง 30 มิลนะครับ ส่วน ER 20นะครับ ตั้งแต่ 3 มิลถึง 13 มิล คอเลตครบนะครับ ตัวนี้พร้อมใช้งานนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจ ติดต่อเข้ามาเลยครับ พร้อมส่งครับ ขอบคุณครับ